สวัสดีครับ พบกับผมครับสายชนจาก Factory Gear Thailand วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับการแปลงหน่วยประแจปอนด์มาฝาก ซึ่งหลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่ทราบว่ามันสำคัญมาก ๆสำหรับการใช้ประแจปอนด์ข้ามหน่วยนั่นเอง ก่อนอื่นเลยทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกท่าน เพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ ๆ จากทีมงาน Factory Gear ก่อนอื่นที่เราจะมารู้จักการแปลงหน่วยของประแจปอนด์นั้น เรามาทราบที่มาที่ไปก่อนว่าหน่วยของประแจปอนด์นั้น มันเกิดจากค่าอะไรกันบ้าง ที่มาของหน่วยประแจปอนด์นั้นเกิดจากสูตรง่ายๆเลยครับ ตามนี้เลย T เท่ากับ F คูณด้วย D T นั่นคือค่า torque หรือว่าค่าแรงบิดที่เราเข้าใจกันนะครับ จะเท่ากับ F F นั่นคือ force force นั่นคือแรงที่เราขันที่ด้ามของประแจปอนด์นั่นแหละ คูณด้วย D D ก็คือระยะ นั่นก็คือ distance ตั้งแต่ตัวข้อต่อ square drive จนถึงด้ามของประแจปอนด์นั่นเอง โดยหน่วยหลักๆของประแจปอนด์นะครับจะมีทั้งหมด 4 หน่วยที่นิยมใช้ในปัจจุบัน นั่นก็คือนิวตันเมตร กิโลกรัมเซน ฟุตปอนด์แล้วก็นิ้วปอนด์ ในส่วนของเอเชียนะครับบ้านเราเนี่ยจะนิยมใช้ในส่วนของนิวตันเมตรแล้วก็กิโลกรัมเซนเป็นหลัก ซึ่งเราสามารถพบเห็นได้ทั่วไปเลย ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ที่ผลิตจากประเทศญี่ปุ่น ยกตัวอย่างแบรนด์แล้วกัน ไม่ว่าจะเป็น Toyota Honda Isuzu นะครับก็จะนิยมใช้ในส่วนของตัวนิวตันเมตรแล้วก็กิโลกรัมเซนเป็นหลัก สำหรับทางโซนยุโรปแล้วก็อเมริกานะครับจะนิยมใช้ในส่วนของนิ้วปอนด์แล้วก็ฟุตปอนด์เป็นหลักเช่นเดียวกัน เราจะพบเห็นในบ้านเราเนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆก็คืออุตสาหกรรมการบินนะครับจนถึงงานซ่อมอากาศยาน รถยนต์วินเทจจนถึงเครื่องจักรที่นำเข้ามาจากทางโซนยุโรปแล้วก็อเมริกานั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ วันนี้ผมมีประแจปอนด์ในส่วนของ BLUE-POINT นะครับเป็นโมเดล BP 2003 ซึ่งประแจปอนด์ตัวนี้มีย่านการใช้งานอยู่ที่ 40-200 นิวตันเมตร ถ้าผมต้องการนำประแจปอนด์ตัวนี้ไปใช้ในส่วนของหน่วยอื่น การขันตั้งค่าในหน่วยอื่น ไม่ว่าจะเป็นตัวฟุตปอนด์นิ้วปอนด์หรือกิโลกรัมเซน เราจะสามารถใช้งานได้ที่ค่าเท่าไหร่กันบ้าง แต่ก่อนอื่นเลย เราจะแปลงหน่วย เราต้องมีรู้จักตารางการแปลงหน่วยก่อน ซึ่งทางแบรนด์NORBAR เนี่ยได้มีการรวบรวมค่ามาตรฐานสากลในการแปลงหน่วยไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันครับ จากตารางการแปลงหน่วย 1 ฟุตปอนด์เท่ากับ 1.356 นิวตันเมตร หรือ 12 นิ้วปอนด์หรือ 13.83 กิโลกรัมเซน ประแจปอนด์ที่อยู่ในมือผมนั่นคือประแจปอนด์ของ BLUE-POINT ตัวนี้นะครับย่านการใช้งานอยู่ที่ 40-200 นิวตันเมตร ถ้าผมต้องการใช้ประแจปอนด์ตัวนี้ในหน่วยนิวตันที่ 100 ฟุตปอนด์ผมจะต้องปรับตั้งค่าประแจปอนด์ตัวนี้กี่นิวตันเมตร วิธีการคำนวณง่ายๆเลยครับ ผมเอา 100 คูณด้วย 1.356 แต่ท่านอาจจะสงสัยว่าไอ้ 1.356 มาจากไหน ผมก็เอามาจากตารางการแปลงหน่วยเบื้องต้นนั่นแหละ มาคำนวณ เมื่อคำนวณแล้วจะได้อยู่ที่ 135.6 นิวตัน สรุปง่ายๆว่าถ้าผมต้องการขันตั้งค่าที่ 100 ฟุตปอนด์ผมจะต้องตั้งค่าของประแจปอนด์ตัวนี้อยู่ที่ 135.6 นิวตันนั่นเองครับผม แต่วันนี้นะครับผมมีเคล็ดลับที่ง่ายมากๆเลยครับ ทุกท่านหยิบมือถือขึ้นมา เข้าไปที่ App Store หรือ Play Store ก็ได้ แล้วพิมพ์คำว่า Torque Unit Calculator จะเจอแอปพลิเคชันที่ช่วยเรื่องการแปลงหน่วยของประแจปอนด์ของท่านได้ง่ายยิ่งขึ้นเลยครับผม เห็นไหมครับว่าเรื่องหน่วยของประแจปอนด์เป็นเรื่องสำคัญมากๆ ทุกท่านต้องมีความรู้เรื่องหน่วยก่อนที่จะเลือกซื้อประแจปอนด์สำหรับทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบ ผมคาดหวังว่าทุกท่านสามารถแปลงหน่วยของประแจปอนด์ได้ด้วยตัวท่านเองนะครับ แล้วก็ท่านใดมีข้อสงสัยคำถาม ข้อติชมสามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทีมงาน Factory Gear Thailand ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมสายชนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ